สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับอีฟนั่นเองค่ะ เราต้องบอกว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมว่า วันนี้อีฟไปไหน ที่นี่คือที่ไหน ไปต่างจังหวัดหรือเปล่า ในช่วงเวลาแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เขาให้เดินทางด้วยเหรอ ต้องบอกว่าอีฟไม่ได้ไปต่างจังหวัด ไม่ได้ไปไหนไกลเลยค่ะ อีฟอยู่ภายในกรุงเทพนั่นเอง ใจกลางเพชรเกษมนะคะ ต้องบอกว่าที่เพชรเกษมแห่งนี้ค่ะ เขามีคอนโดที่ให้อารมณ์บรรยากาศ เหมือนเราไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปรับธรรมชาตินะคะ ให้อารมณ์อารมณ์แบบรีสอร์ท เรียกว่าใครที่ปกติรักธรรมชาติชอบธรรมชาติเนาะ บางทีทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์จะต้องขับรถเดินทางไกล เพื่อที่จะไปพักผ่อนนะคะที่ต่างจังหวัด แต่ว่าตอนเนี้ยคุณไม่ต้องไปไหนไกลแล้ว คุณอยู่ที่นี่เลยค่ะนะคะกับคอนโดที่นี่นะคะ BangkokHorizon Life at เพชรเกษม สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่ว้าวมากๆ คลิปเดินเข้ามานะ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราได้พักผ่อนจริง ๆ ความรู้สึกเหมือนได้ไปรีสอร์ทค่ะ เขาล้อมรอบไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดสายลมรวมไปถึงผืนน้ำที่เขาจำลองมาเหมือนเราไปเที่ยวทะเลค่ะนะคะสระว่ายน้ำด้านนี้ก็คือแบบ อารมณ์เหมือนไปทะเลนะคะแล้วก็ยังมีหาดทรายด้วย และที่นี่ค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าเขาใกล้กับ MRT เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง และรอบล้อมไปด้วย community หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีคอนบางแคนะคะ เดอะมอลล์บางแคค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยด้วย และสำหรับใครนะคะที่เป็นสายทานนะคะ ชอบรับประทานอาหารแบบอีฟแล้วก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะที่นี่เขามีร้านดังๆนะคะอยู่เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสุกี้ตี๋น้อยนะคะ เบสบีฟค่ะย่างเนย แล้วก็ยังมีเป็นขาหมูบางหว้าอีกด้วย และใครที่ชอบเดินทางโดยการใช้รถส่วนตัว ที่นี่ก็สะดวกสบายอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเดินทางได้ สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรเกษม สี่สิบหก นะคะ หรือว่าจะเป็นเพชรเกษม สี่สิบหกทับสอง นะคะ แล้วก็เพชรเกษม สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ และที่นี่นะคะคอนโดแห่งนี้ค่ะมีทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ยูนิตนะคะ มีด้วยกัน สาม อาคารค่ะ อาคาร A B C ทั้งหมด แปด ชั้นค่ะ เอาอย่างนี้นี้พาไปดูดีกว่าว่าด้านในห้องเนี่ยเขามีอะไรพิเศษกันบ้าง ตามอีฟมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะอีฟก็อยู่ที่ห้อง one bedroom นั่นเองค่ะ ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ต้องบอกว่าภายในห้องเนี่ยมีฟังก์ชันที่มอบให้เนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเป็นสิ่งที่ชอบมากด้านนี้เลยนะคะ เป็น digital door lock นั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นระบบเข้าออกแบบดิจิตอลค่ะ และถัดมาด้านนี้เลยค่ะ จะเป็นวิดีโอ door phone นะคะ ตรงนี้พิเศษมาก อีฟชอบมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ อันนี้นะคะคือเป็นวิดีโอที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนคุณมาหาคุณแล้วเขาอยู่ด้านล่าง call วิดีโอขึ้นมาค่ะ เราสามารถกดดูได้เลยว่าด้านล่างเนี่ยใช่เพื่อนของเราหรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ ก็สามารถกดเปิดค่ะ ให้เพื่อนของคุณขึ้นมาที่ห้องของคุณได้เลยค่ะ และถัดมาค่ะด้านนี้เลยขวามือนะคะ จะเป็นชุดครัวค่ะ ใครที่เป็นสาวๆ หรือว่าเป็นหนุ่มๆ ที่ชอบทำอาหารแล้วก็อันนี้เรามอบให้คุณไปเลยนะนะคะ มีทั้งซิงค์นะคะ เอาไว้ล้างจานล้างผลไม้ล้างผัก อันนี้มีให้เลย และถัดมานะคะด้านนี้ก็จะมีเป็นเตาไฟฟ้าให้อีกด้วย ซึ่งเตาไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยเป็นระบบสองหัวนะคะ ซึ่งระบบสองหัวตรงนี้พิเศษมาก เพราะอีฟเนี่ยเวลาทานอาหารจะต้องทานสองเมนูหรือว่าสามเมนูอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีระบบสองหัวใช่ไหมคะ ด้านนี้เราสามารถผัดผักได้ค่ะ แล้วก็อีกหัวหนึ่งเราก็สามารถทำต้มจืดอะไรได้ด้วย ได้ได้ว่ารวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องดูดควันนั่นเอง นี่ใครที่ชอบทำอาหารเราก็มีเครื่องดูดควันให้ด้วย และเรามีมุมในส่วนของการทำครัวแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีมุมสำหรับทานอาหารอีกด้วยค่ะ ด้านนี้เลย เป็นมุมทานอาหารนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยใครที่ทานเยอะทานเก่งวันนี้เป็นคนชอบทานอาหารมาก รู้สึกว่าไม่พอใช่ไหมตรงนี้ เรามีตรงนี้ให้ค่ะคุณ อ่ะเป็นไง คุณสามารถวางเพิ่มตรงนี้ได้อีกด้วย พิเศษมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันบ้างดีกว่า ว่าภายในห้องนอนเนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ด้านนี้เลย ภายในห้องนอนนะคะ เขาจะมีฉากกั้นแบบนี้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ทำครัวแล้วรู้สึกว่ากังวลในเรื่องของกลิ่นนะคะ เครื่องดูดควันแล้วใช่ไหม เรายังมีฉากกั้นตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ก็ยังป้องกันในเรื่องของกลิ่นเข้ามาภายในห้องได้อีกด้วย เดี๋ยวมาดูภายในห้องค่ะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าพอเข้ามาภายในห้องเขาแล้วเนี่ยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบสบายอะ feel แบบว่าเหมือนอยู่รีสอร์ทนะคะ feel อยู่รีสอร์ทยังไงด้านนี้เลย พอมองเข้าไปแบบนี้ค่ะ ภายในห้องของเรานะ ก็จะมีเห็นเป็นทะเลนะคะ เป็นชายหาด เรียกได้ว่าก็เหมือนคุณไปพักผ่อนอยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นเองค่ะ บางทีเราทำงานมาแบบเหน็ดเหนื่อยใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องขับรถไปไกลมากๆ เพื่อที่จะไปพักผ่อนอยู่ที่ต่างจังหวัด แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้ว คุณอยู่ภายในคอนโดที่ห้องของคุณนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณได้พักผ่อนนั่นเองค่ะ แล้วเขาเนี่ยมอบฟังก์ชันเยอะแยะมากมายให้กับคุณด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงแบบนี้นะคะ ขนาด ห้า ฟุต อันเนี้ยคือมอบให้คุณไปเลย ไม่ใช่แค่เตียงเท่านั้น เรายังมีตู้แบบนี้มอบให้อีกค่ะ ตู้ไม่พอ มีเป็นโซฟาด้วย โซฟาก็มอบให้นะคะ และก็ยังมีเป็นโต๊ะวางทีวี ด้านนี้มอบให้อีกค่ะ เรียกได้ว่าครบครันแล้วนะคะ กับส่วนตรงนี้ในเรื่องของห้องนอน คุณเข้ามาเนี่ยมีเตียงนอนละนะคะ มีตู้เสื้อผ้าและมีโซฟาและมีที่วางทีวีแล้ว ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มแล้วค่ะ ง่ายมากสะดวกมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำบ้างดีกว่า ว่าห้องน้ำเขาเนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างเนาะ อ่า ตามนี้มาเลยภายในห้องน้ำนะคะ ต้องบอกว่าภายในห้องน้ำของเขาเนี่ย มีสิ่งที่ว้าวมากๆ เปิดไปแล้วคือว้าวเลยแน่นอนนะคะ นั่นคือ อ่า เป็นยังไงล่ะ นี่เขามีกระจกนะคะ ให้แบบเต็มบานเลยค่ะ คือโดยปกติทั่วไปนะคะ คอนโดทั่วไปเนี่ยเขาจะมีกระจกให้ในส่วนของอ่างล้างหน้าเท่านั้น แต่ว่าที่นี่ค่ะเขามีแบบเต็มบานให้กับคุณเลยนะคะ และสิ่งที่ว้าวต่อไปนั่นก็คือก๊อกน้ำค่ะ นี่ ก๊อกน้ำแบบนี้นะคะ เขาเป็นแบบคันโยกค่ะ อันเนี้ยใช้งานง่ายสะดวกสบาย เพียงแค่โยกปุ๊บ เปิดปิดง่ายดายมากเลยนะคะ และถัดมาค่ะในส่วนของโซนอาบน้ำกันบ้างดีกว่า ที่นี่นะคะเขาก็ยังมีเป็นฉากกั้นให้ด้วยค่ะ อย่างชัดเจนเลยนะคะ ฉากกั้นระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่เขาแบบยังคงคอนเซปต์ความเป็นรีสอร์ทอะเนาะ นั่นก็คือเป็น rain shower โดยทั่วไปไม่มีอยู่แล้วค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่คอนโดทั่วไปที่เราจะเคยเห็นเราจะมีแต่ hand shower ให้ใช่ไหม แต่ว่าที่นี่เราคงคอนเซปต์ของความเป็นรีสอร์ทค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามี rain shower ให้ด้วย คุณจะใช้ rain shower ได้ที่ไหนก็ต่อเมื่อคุณไปรีสอร์ทใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องไปแล้วค่ะ ที่คอนโดของคุณนะคะ ห้องของคุณนั่นเองก็มี rain shower ให้คุณได้ใช้ด้วย เดี๋ยวทีนี้ค่ะเราไปดูกันต่อว่าภายในห้องเนี่ยฟังก์ชันว้าวๆอะไรที่พิเศษอีกบ้างนะคะ นี่เลย พื้นที่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรามีให้สำหรับตู้เย็นนะคะ ใครที่อยากได้ตู้เย็นมาวางเพิ่มเติมเนี่ยสามารถนำมาวางทางบริเวณนี้ได้เลย เพราะว่าเราเดินสายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วางปุ๊บสามารถเสียบปลั๊กได้เลยค่ะ ถัดมาด้านนี้ด้วย อ่านะคะ ช่องบริเวณนี้ ใครที่อยากมีเป็นเครื่องซักผ้าก็สามารถที่จะซื้อเครื่องซักผ้ามาใส่วางได้เพียงแค่เอาเก้าอี้ออกเท่านั้นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะอ่ะถัดมาอีกหนึ่งส่วนที่ชอบมากๆนั่นคือ ตู้ ตู้เขาของเขานะคะอันนี้คือเวลาเราแบบทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาสมมติว่าแบบเปิดตู้ทะเลาะกับแฟนอยู่แล้วรู้สึกโมโหแฟนทำยังไงดีอะเราก็แบบ เป็นไงไม่ดัง เห็นไหมเขาเป็นระบบ soft close นะคะทำให้ไม่รบกวนห้องข้างๆด้วยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ฟังก์ชันที่ภายในห้อง one bedroom เนี่ยครบครันจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจลงมาได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์เดี๋ยวเราจะมีแอดมินทักกลับไปนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านค่ะไปเยี่ยมชมในส่วนของฟิตเนสกันบ้างดีกว่าว่าฟิตเนสของเขาเนี่ยมีรูปแบบเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีอะไรให้ได้ลองเล่นบ้างค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านในฟิตเนสเลยค่ะโอ้โห ต้องบอกว่าพอเข้ามาในฟิตเนสแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ โอ่อ่ามากๆนะคะแล้วก็เพดานเขาค่อนข้างสูงเลยค่ะก็จะรู้สึกถึงความโล่งโปร่งเนาะเวลาเราออกกำลังกายหรือว่าเราเล่นฟิตเนสนะคะก็จะช่วยในเรื่องของแบบความรู้สึกที่ไม่อึดอัดนั่นเองค่ะรวมไปถึงด้านนี้ก็เป็นกระจกนะคะล้อมรอบด้วยกระจกให้วิวแบบว่าพาโนรามาเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้างว่าเครื่องเล่นเขามีอะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นดัมเบล ซึ่งต้องมีกันอยู่แล้วแหละดัมเบลนะคะในส่วนของฟิตเนสนะคะแล้วก็ยังมีบาร์เบลด้วยอันนี้เริ่มว้าวขึ้นฟิตเนสทั่วไปอาจจะไม่มีบาร์เบลนะคะแต่ว่าที่นี่มีบาร์เบลให้ด้วยและสิ่งที่แบบว่าว้าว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 ให้แบบสามว้าวเลยละกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะคอนโดทั่วไปเขาจะไม่มีตัวสลิงอันนี้นะแต่ว่าที่นี่มีให้ค่ะด้วยความที่เขาเอ่อเพดานค่อนข้างสูงเนาะก็สามารถที่จะมีเครื่องสลิงตรงนี้ได้ด้วยค่ะรวมไปถึงด้านนี้ค่ะก็จะเป็นลู่วิ่งซึ่งเป็นลู่วิ่งขนาดใหญ่นะใหญ่มากเดี๋ยวลองให้เทียบกับตัวอีฟดูละกัน นี่ ก็คือเป็นลู่วิ่งที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะนะคะแล้วก็ยังมีเป็นจ็อกกิ้งด้วยเครื่องจ็อกกิ้งนะ นี่แล้วก็ยังมีเป็นสำหรับจักรยานที่เป็นแบบนั่งปั่นค่ะ เห็นไหมว่าครบจบเลยใครที่แบบเป็นสาย healthy ชอบออกกำลังกายนะคะคือเดี๋ยวนี้เนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆกับการรักสุขภาพทุกท่านนะคะก็จะนำเทรนด์มากยิ่งขึ้นในเรื่องของสุขภาพเราต้องออกกำลังกายกันอยู่แล้วใช่ไหมคะที่นี่ค่ะฟิตเนสของเขาเนี่ยครอบคลุมไปด้วยอุปกรณ์ที่ครบครันมากๆเลยโอ้โหต้องบอกว่าใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะคะสายสุขภาพที่นี่ค่ะตอบโจทย์นะคะ และหลังจากที่เราฟิตเนสเสร็จแล้วใช่ไหมคะที่นี่เขามีซาวน่าให้ด้วยนะคะโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาเราฟิตเนสแล้วเราก็ต้องซาวน่าต่อกันใช่ไหมคะนี่เลยมีซาวน่าให้ด้วยแบบนี้นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าซาวน่าของที่เนี่ยเขาแยกเป็นโซนชายหญิงอย่างชัดเจนเลยนะคะใครที่เป็นสายสุขภาพอย่างที่บอกฟิตเนสแล้วซาวน่าต่อได้เลยค่ะและทางด้านนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางนั่นเองค่ะต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนกลางเขานะคะให้ feel แล้วก็ความรู้สึกเหมือนว่าเราได้อยู่ที่รีสอร์ทใครที่ชอบไปทะเลที่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาจำลองมาให้เหมือนอยู่กับทะเลจริงๆค่ะด้านนี้ก่อนเลยนะคะด้านนี้จะเป็นอ่างจากุซซี่ใครที่ชอบแช่น้ำผ่อนคลายผ่อนคลายอันนี้เลยค่ะพลาดไม่ได้นะคะแล้วก็ถัดไปค่ะ นี่เห็นไหมว่าแบบว่ามันว้าวมากๆเลยเพราะว่า อย่างที่บอกใครค่ะที่ชอบการไปทะเลนะชอบบรรยากาศแบบทะเลทะเลนะคะสายลมแสงแดดนะคะรวมไปถึง พื้นทรายที่นี่เราจำลองมาให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ค่ะสระว่ายน้ำที่เป็นสระน้ำเกลือนะคะ แต่ว่าเราจำลองมาให้รูปแบบเหมือนทะเลนั่นเองค่ะ และด้านนี้เลยอ่าก็จะเป็นหาดทรายค่ะ เราจำลองมาแบบว่ามีทรายให้เป็นอารมณ์หาดทราย แล้วก็มีน้ำทะเล คือมันว้าวมากๆ รวมไปถึงแบบต้นไม้นานาพันธุ์ที่เขาจัดวางมาให้นะคะ เห็นไหมเราไม่ต้องขับรถไกลๆแล้วเราไม่ต้องไปแล้วค่ะ ในส่วนของต่างจังหวัด บางคนเนี่ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์จะต้องขับรถไปต่างจังหวัด เพื่อแบบว่าไปเอาธรรมชาติ เพื่อไปแบบให้ธรรมชาติชาร์จแบตใช่ไหมทีเนี้ยคุณไม่ต้องไปแล้วอะคุณอยู่ที่นี่เลยค่ะ ก็เหมือนกับว่าคุณได้พักผ่อนแล้ว ที่นี่เป็นคอนโดของคุณ แล้วคุณก็ได้พักผ่อนไม่ต้องขับรถไกลๆอีกแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้ใครสนใจนะคะ สามารถพิมพ์จองที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินของเราจะทัก inbox คุณกลับไป สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ภายใน inbox เลยนะคะ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยว้าวมากๆเลยค่ะ เพราะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านเท่านั้นเองนะคะ รวมไปถึงฟรีเฟอร์นิเจอร์และมีของแถมมอบให้คุณถึง ยี่สิบสี่ รายการ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนอีกด้วย แล้วก็ในวันที่มาจองค่ะ ใครที่มีเอกสารครบนะคะ รับไปเลยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก ห้า รายการด้วยกัน เป็นยังไงคะ ราคาดีนะคะ โปรโมชั่นดีขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ สนใจอย่าลืมพิมพ์จองใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแอดมินทักกลับไป สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะใน inbox และวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ